สวัสดีค่ะ อาจารย์พลอยไพลินน้อยบาท จากสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัจฉริยะ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง วันนี้ขอนำเสนอบทเรียนในเรื่องของบทบาทโลจิสติกส์ต่อเศรษฐกิจและองค์กรนะคะ วัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้นะคะ เพื่อชี้แจงให้เห็นว่าโลจิสติกส์เนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความสามารถในการทำกำไรของกิจการได้อย่างไรนะคะ และแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของโลจิสติกส์โดยสังเขปนะคะ และให้เกิดความเข้าใจว่าโลจิสติกส์เนี่ยมีส่วนร่วมในกระบวนการเพิ่มคุณค่าได้อย่างไรนะคะ และให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของความคิดเชิงระบบ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์และการตลาดนะคะ แนวคิดในเรื่องของต้นทุนรวม และความสามารถในการทำกำไรนะคะ บทนำนะคะโลจิสติกเองเนี่ยเป็นหน้าที่นะคะที่มีขอบข่ายที่กว้างขวางนะคะ และบรรลุวัตถุประสงค์ได้ยากนะคะ และยังมีผลกระทบอย่างมากต่อมาตรฐานความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคมนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับโลจิสติกมากขึ้น จะต้องพิจารณาอย่างเช่น ความสะดวกเมื่อเราไปซื้ออาหารนะคะ เสื้อผ้าและก็สินค้าอื่นๆนะคะ ความท้าทายในการกำหนดขนาดหรือรูปลักษณ์ที่เหมาะสมนะคะ เทคโนโลยีการสื่อสารและคมนาคมสมัยใหม่ การกระจายสินค้าทั่วโลกที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ นิยามของการจัดการโลจิสติกนะคะ การจัดการโลจิสติกนี่เป็นองค์ประกอบของการจัดการ supply chain ก็คือกระบวนการการวางแผน การปฏิบัติงาน และการควบคุมสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งล่วงหน้าและย้อนกลับนะคะของการเคลื่อนย้ายแล้วก็การจัดเก็บสินค้า การบริการและสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่จุดกำเนิดจนถึงจุดที่บริโภคสินค้านะคะ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก การจัดการ supply chain นะคะ จะเป็นการประมวลการวางแผนแล้วก็การจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสาะหาและจัดหานะคะ แปลงสภาพสินค้าและกิจกรรมด้านโลจิสติกส์นะคะที่สำคัญ รวมถึงการประสานงานและความร่วมมือทุกช่องทาง ตั้งแต่ผู้ค้า ตัวกลาง ผู้ให้บริการโลจิสติกส์นะคะ จนถึงลูกค้า